ลองดูดิ
จาก Packing 980 นะครับ อันนี้เป็น ชุดยกตีนผีนะครับ ของจากยูกินะครับจาก Packing ครับ ใครที่ใช้อยู่ยังหาอยู่ ยังหาตัวนี้อยู่นะครับ สนใจอันนี้ ยังมีกล่องนะครับ ใหม่นะครับของใหม่กิ๊กเลยนะครับนี่ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคา เดี๋ยวคอมเมนต์มานะครับว่าเขาจะปล่อยเท่าไหร่มีอยู่2ตัวนะครับ ชุดเป็นชุดยก นี่ครับใหม่กิ๊กนะครับ ตัวนี้ ชุดยกจากแพ็กกิ้งนะครับ จากตีหูนะครับพูดง่ายๆนะครับ ของ เผื่อใครที่ยังใช้แบบว่า จากแพ็กกิ้งนะครับที่980เนี่ยยังใช้อยู่ แต่ว่ามีปัญหาเรื่อง ชุดยกตีนผีนะครับ อันนี้น่าจะปล่อยไม่แพงนะครับเขา เพราะว่าต้องมาคุยกันนะครับเพราะว่า เป็นชุดยกตีนผี ใหม่กิ๊กนะครับนี่ใหม่กิ๊กเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่ครับกล่อง ซื้อไปติดตั้งเองได้เลยนะอาจารย์นะ เขาจะทำเองได้ไหมล่ะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มานะครับใต้คลิปนะ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้ถึงบ้านนะ ราคาไม่แพงครับช่วงนี้ โควิดขายไม่แพง ใหม่กิ๊กนะครับใหม่กิ๊ก เป็นของจากนะครับแพ็กกิ้งนะครับ ก่อนที่980แล้วมันก็มีรุ่นอะไรนะ1อะไร
280
280ใส่กันได้ไหมใส่980อย่างเดียว อาจารย์เขาบอกว่าใส่980อย่างเดียวนะครับ สำหรับท่านที่ยังมีจาก980นะครับที่ยังใช้อยู่แบบว่ามีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับ ชุดยกตีนผีนะครับ นี่ครับตัวนี้เลยครับ จัดไปเลยนะครับ คอมเมนต์มานะครับจะขายให้ถูกๆแล้วครับงานนี้ เผื่อท่านใดยังใช้อยู่นะครับ980ก็คนใช้น้อยมันอาจจะหาอะไรยากนะครับ ลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ คุยกับ คนที่มีของเลยนะครับ อาจารย์ใหญ่นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้